อิ่มบุญจะอิ่มทุเรียนกูว่า อิ่มเกินไป ถนนดีแล้วไม่ค่อยโยกเลยที่มันโยกมาก่อนนะเพราะมันเป็นที่ขาตั้ง ขาตั้งมันเป็นพลาสติก มันไม่แข็งมันก็เลยเขย่า พอรถเขย่ามันก็เลยเขย่าไปหมด แต่ปัจจุบันเนี่ย ขาตั้งซื้อมามันเป็นเหล็กทั้งอันเลยอาจารย์ซื้อมาประกอบกันน่ะ ให้แอดแหลมประกอบให้อ่ะจนมันแข็งแรงเลยทีเนี้ยมันก็เลยไม่เขย่า ยกเว้นมันแบบรถมันเกวียนมันกระแทกแรงจริงๆมันถึงจะเขย่าเพราะที่ผ่านมาเป็นพลาสติกมันก็จะเขย่าตลอดเวลาเลยทีเนี้ยเพราะมันไม่แข็งแต่ตอนนี้มันแข็งโป๊กกระโดกกระเดกเลยเนี่ย
เพราะถ้าไปจากบ้านจียอนใกล้
กูไปนั่งเลื่อนดูแอปส้มจนกูเห็นได้อะ ว่าเฮ้ยมันมีแบบเหล็กไว้ลองซื้อเราอยากได้มานานตอนนั้นนั่งคุยกันจะเอาพลาสติกมาทำคานเหล็กมานั่งออกเหล็ก กูก็ไปเลื่อนดูอยู่ตั้งนานกูเห็นจากอุปกรณ์ที่พวกมันสั่งกันมานี่แหละกูคิดว่ามันต้องมีตัวต่อสิวะ กูก็เลยไปนั่งหาดูเลื่อนอยู่แบบนั่งดูอยู่นั่นน่ะจนกูเจอนี่แหละอีขาตั้งเนี่ยกูก็ให้แหลมว่าอันนี้มันประกอบได้ไหมประกอบได้ไหมกูไปดูจากที่กูซื้อมาหลายๆรอบแล้วกูซื้อมาไม่ได้ใช้สักอันนี่ไม้กิมบอลอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยซื้อมาเป็นหมื่นไม่ได้ใช้ แล้วมันแกะได้หลายชิ้นกูว่ามันต้องประกอบได้สิวะกูก็เลยไปหาก้าขามากูเจอขา ได้เลยปีนี้เป็นโลหะหมดเลยแข็งโป๊กเลย สบายกูละทีนี้
ตอนแรกจะไทย ตอนแรกจะเอาแบบไทยประดิษฐ์นะครับอาจารย์ออกเอง
ตอนแรกจะออกเหล็กแล้วจะประดิษฐ์เองแล้ว
ไทยประดิษฐ์
ใช่จ้า ไปมทสวันนี้แต่บรรยายตอน5 โมงเย็นนะแต่จะมีธุระไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนไหนๆก็มาโคราชแล้วก็เลยจะแวะไปกราบท่านก่อน ก็จะไปกราบท่านที่วัดป่าสัทวีธรรมารามเอาเทียนไปถวายด้วยช่วงเข้าพรรษาไปสักการะ ครูบาอาจารย์หน่อย ไม่ได้เจอท่านบ่อย วันที่7ไปสวนแสงธรรมไม่ใช่วันที่6วันที่7ดาร์กช็อกโกแลตไม่ถือเป็นอาหารใช่ไหมครับใช่ถือเป็นยาวักชีวิต แต่ต้องกินเวลาที่ร่างกายป่วยอ่อนเพลียหรือป่วยนะ ไปแล้วใครทำน้ำพริกคะก็มีคนทำกูไม่ได้เป็นคนทำเองนะ มึงคิดว่ากูจะมีเวลามานั่งตำน้ำพริกเองเหรอตื่นทำตำพริกอย่างเงี้ยเหรอ กูจะมีเวลามานั่งตำมะ มึงก็พูดไม่คิดแล้วกูจะเวลาที่ไหนไปบรรยายแล้วกูจะมานั่งทำเองทุกอย่าง จะไปสวนแสงธรรมวันที่4ไปไหนวันที่4ก็อยู่บ้านเนี่ย ว่าจะสั่งทำไวนิลก็ยังไม่ได้สั่งสักที ตั้งแต่ AI ใช้ได้จาก็ยังไม่ได้เปิดดูเลยมันเป็นยังไงก็ไม่รู้
เอาละครับ
ยังไม่ได้
ใช้ได้แล้ว
ลองเปิดเลย ทำเดี๋ยวทำไวนิลแต่จะยังไม่ได้ออกแบบไง ไวนิลเวลารับแขกอะ ถ้านอกเหนือจากนี้คือไม่รับแขกเนี่ยจะว่าจะไอ้นี่อยู่จะพิมพ์อยู่ จะสั่งทำป้ายไวนิลมาติดหน้าบ้าน ไม่งั้นเดี๋ยวแบบใครนึกจะมาก็มาอย่างเงี้ยเวลาถ้ามาแล้วเห็นป้ายจะได้กลับเลยอย่างเงี้ย ไม่งั้นบางคนมาพุ่งหลาวมาหากูเลยอย่างเงี้ยเดินเข้ามาในบ้านเลย มีหมูแดดเดียวหรือยังคะหมดแล้วจ้า กูขายวันต่อวันจ้ามีเฉพาะตอนเช้าจ้า ถ้ามึงมาตอนเช้ามึงจะได้แดกแต่หลังเวลามึงมานะ8 โมงเช้าปุ๊บมึงวิ่งเข้ามาในตะกร้าก่อนเลย ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะมึงเข้าไปก่อนเลยอันดับแรกตอนเช้าสั่งหมูแดดเดียวเลย ไม่ต้องคิดเยอะ อีกฮะ
ให้เขามาซื้อกับผมก็ได้นะ
ซื้อไก่ปัดก็ได้ไป แต่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะขายแค่500 กรัมพอแล้ว มันกระจายเกินพอเวลาเป็น300 กรัมปุ๊บมันรู้สึกว่าตัวเลือกมันเยอะ เอาตัวเดียวดีกว่าแล้วเหมือนแบบ พอเวลาหน้ามันหมดแล้วปุ๊บอ่ะมันไปค้างอยู่กับอันอื่นอย่างเงี้ย
แล้ว500กับ300อะไรขายดีกว่า
500ขายดีนะ
500ขายดี
500จะขายหมดก่อนทุกทีเลย
ครับงั้นก็ต้อง
ผมก็ซื้อ500
500
500มันเหมือนแบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนาะบางทีแบ่งกิน2มื้อนะซื้อทูเดียวเงี้ยส่งถุงเดียวอย่างเงี้ย300ก็รู้สึกว่ามันยังน้อยไปอยู่ แล้วมันบวกกับมี2รสชาติด้วยไง
แล้วเลยกลายเป็นสี่อย่าง
ใช่
แล้วต่อไปก็เหลือสอง เค็มนัวกับกลมกล่อม500
ขายสัก500ถุงมันผลิตไม่ทันจ้า มึงมาเปิดโรงงานขายให้กูเดี๋ยวกูทำให้
เปิด
กูอยากจะขายวันละ200 300ออเดอร์ด้วยซ้ำ ลองทำ502รสชาติก็ทำอยู่ทุกวันนี้กูก็ขาย502รสชาติ302รสชาติทำ2ไซส์ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนได้ไม่เป็นไรแต่เวลาตัวเลิกเยอะมันยิ่งกระจายไง
วิ่งเส้นปาจีน จะบิน ไป
ทำ1 กิโลมา1 กิโลมาอีกแล้ว กูจะลดมึงจะเพิ่ม มึงอยากได้1 กิโลมึงก็ซื้อ2 ถุงก็จบแล้ว500น่ะ มึงจะไม่ให้กูทำ1 กิโลเพื่อ
ยังไม่ทันเลย ใช่แล้วก็ของร้านกาแฟ
ทำไมไม่ปักตะกร้าก็ของมันหมดจะให้กูปักตะกร้ายังไงล่ะ เหลือแต่น้ำพริกน้ำพริกกับมึงซื้อได้เลยในตะกร้านะไปซื้อตอนไหนก็ได้แต่กูเกลียดปาก250 กรัมกูขาย300 กรัมกูไม่ลดจากนี้แล้ว มึงจะมาให้กูลดไปเหลือ200 กรัม250 กรัมอีก น้ำพริกปลาทูยังไม่มาจ้า ทำไมมันทำงานนานวะรอบนี้ หรือไม่นานเพราะว่าเพิ่งสั่ง อ๋อแค่4 วัน เพิ่งจะสั่งไปแค่4 วันเอง มีน้ำพริกปลาช่อนไหมมีปลาช่อนทะเลไงก็ปลาย่างไงปลาช่อนทะเล ว่าไงเอโลนว่าไงควาย น้ำพริกอาจารย์อร่อยค่ะลอง น้ำพริกอาจารย์อร่อยค่ะลองสั่งมาทานอร่อยจริง
รีโนเวทเลย
อีก45 นาทีอาจารย์จะถึงวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ไปกราบหลวงพ่อกันหาสุขกาโม เวลาอาจารย์ด่าคนอาจารย์หนักใจบ้างไหมแต่ผมได้ยินอาจารย์ด่าผมหนักใจไม่หนักใจเลย หนักใจก็เป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูมึงก็รับผลของความหนักใจของมึงไปเองกูไม่หนัก กูไม่ถือกูก็ไม่หนัก มึงถือมึงก็เลยหนักกูวางกูสบายตัวมึงไม่ยอมวางมึงก็หนักตัว เพราะฉะนั้นแล้วแต่มึงเลยตัดสินใจเอาเอง คิดเองเนาะกูไม่ต้องให้กูสอนอะไรเยอะ ใครถือคนนั้นก็ทุกข์ใครถือคนนั้นก็หนักใครไม่ถือคนนั้นก็ไม่หนัก กูด่าแต่ไปหนักที่มึงก็สมควรแล้วที่มึงควรแก่การหนัก เพราะฉะนั้นรับผลของการกระทำของมึงเองไป กูสอนตลอดเวลาให้แก้ที่ตัวเอง ถ้ามึงแก้ด้วยตัวเองได้ใจมึงจะเบาใจมึงจะมีความสุข มึงรู้ไหมทุกวันนี้กูมีความสุขมากในการใช้ชีวิตในแต่ละวันกูไม่มีความทุกข์ร้อนกับสิ่งใดขนาดกูมีคดีนะกูยังไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรเลยจะเป็นอะไรก็เป็นไปกูยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง กูไม่เคยจะดีดดิ้นกับอะไรจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปกูไม่เคยกลัวต่อสิ่งใดเลย เพราะกูมีสติใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะมันจะเป็นอะไรก็ต้องเป็นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับเพราะนั่นคือผลของการกระทำ ก้มหน้ารับมันไป รู้ว่าหนักแต่พร้อมที่จะถือเพราะรักอาจารย์มากรู้ไหมครับไม่รู้จะไม่ต้องมาสารแหน่กูไม่ต้องมารักกู ถ้ารักกูแต่มึงวางไม่ได้ก็ไม่ต้องมารักเสียเวลารัก ถ้าคนใกล้ตัวอาจารย์จัดวันเกิดขอพรวันเกิดจะโดนอาจารย์ด่าไหมโดนจ้ะแต่คนใกล้กลัวกูจะไม่มีใครมาขอพรกูอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่ากูอ่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วที่บ้านกูทุกวันนี้ไม่มีใครจัดวันเกิด ไม่มี เพราะเขารู้กันหมดว่าแล้วว่าเกิดเป็นทุกข์ ทุกคนจะรู้เลยวันเกิดกูจะไม่มีใครซื้ออะไรมาให้กูทั้งนั้น ทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไสหัวออกไปกูไล่ตลอดแต่ไม่เห็นมีใครไป และอีกอย่างความ ผิดของแอดมินมันเป็นเรื่องของแอดมินไม่ได้เป็นเรื่องของกู ความด่างพร้อยอยู่ที่มาไม่ได้อยู่ที่กูใครทำผิดคนนั้นก็รับความด่างพร้อยไปก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู รู้เรื่องพระเจ้าเยอะแค่ไหนก็เยอะแค่นี้แหละ ผู้หญิงกล้าด่าไหมทำไมกูจะไม่กล้าด่า กูด่าหมดแหละ ถ้าทำชั่วทำเลวมากูด่าเท่านั้นน่ะ ก่อนหน้านี้ก็ผู้หญิงก่อนหน้านี้ก็ผู้ชายกูโดนแล้วกูจะบอกให้โดยมากจะเป็นผู้หญิงด้วย เพราะผู้หญิงมันแจ๊ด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 กันไง กูด่าหมดแหละกูไม่สนใจใครหรอกจะยากดีมีจนจะร่ำรวยเงินทองจะมีอำนาจขนาดไหนกูด่าเท่านั้นน่ะอะไรไม่ถูกกูด่าหมดอ่ะ เก็บไว้ทำหาอะไรเก็บไว้ทำพ่อมึงเหรอ กำไรไม่เยอะหรอกกำไรหมูอ่ะหมูแดดเดียวอ่ะกำไรน้อย แต่ก็ตามอัตภาพตามเหตุตามปัจจัยไป ขายแพงกว่านี้เดี๋ยวก็ซื้อกันไม่ไหว ขี้โม้พูดเหมือนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาล ใช่ก็จักรวาลกูไงไม่ใช่จักรวาลมึง ถ้ามึงไม่อยากอยู่จักรวาลกูมึงก็ไม่ต้องมาอยู่ไงก็กูเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลกูไง มึงเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมึงไหมล่ะ ถ้าเป็นของมึงกูก็จะไปเข้าไปยุ่งกับจักรวาลมึงไงมึงอย่ามายุ่งในอะไร multiverse กูสิ มึงก็อยู่ multiverse มึงกูก็อยู่ multiverse กูไงอยู่กับคนละ multiverse อ่ะ มึงอยากจะอยู่ภพไหนก็อยู่ภพไปไง ก็กูไปจุดศูนย์กลางของจักรวาลกูอ่ะ แล้วมึงจะมายุ่งอะไรกับจักรวาลกูมึงจะมายุ่งอะไรกับสารแหน่อะไรกับจักรวาลกูล่ะ เปรตสัมภเวสี bye bye นะจ๊ะกูจำมึงได้ มึงตัวเดิม bye bye มึงจะเปลี่ยนมาอีกกี่ชื่อกูก็จะเป้มึงอยู่อย่างนี้แหละ วันที่5เราจะรอดไหมคะ เราจะรอดคืออะไรหมายความว่าอะไรวะกูงง
มันมีข่าว สึนามิ
ฮะ
มันมีข่าวสึนามิที่ มันมีคนญี่ปุ่นใครไม่รู้ทำนายว่าจะเกิดสึนามิขึ้นที่อะไรมหาสมุทรอะไรก็ไม่รู้ แรงมาก
ใครทำนาย
ไม่รู้ใครทำนายอะ
รัฐบาลออกมาเตือนยัง รัฐบาลไม่เตือนแต่มึงไปเชื่อคำพยากรณ์ปัญญาอ่อนเนี่ยนะ พวกเพอเจอร์ตื่นข่าว
มาแชร์ส่งต่อกัน
โคตรปัญญาอ่อนไร้สาระ มีเตือนค่ะถ้ารัฐบาลเตือนควรแก่การเชื่อ แต่ถ้าหมอดูเตือนปัญญาอ่อนไม่ต้องเชื่อ แค่นั้นเลยง่ายๆ ถ้ารัฐบาลเตือนแปลว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็ประเมินความเสี่ยงธรณีวิทยาเขาประเมินความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วสมควรแก่การที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อม อันนี้ต้องเชื่อ แต่ถ้าเชื่อหมอดูเนี่ยแล้วมึงอพยพตามหมอดูบอกอันนี้ปัญญาอ่อน เพ้อเจ้อมทสยินดีต้อนรับ สลิมเอาอาจารย์ไปด่าเรื่องนายกเต็มเลยด่าไปเถอะกูไม่สะเทือนหรอก กูพูดอะไรไม่มีไม่จริงอ่ะ มันอยู่ที่คนฟังรับได้หรือรับไม่ได้ จริงอ่ะ มันอยู่ที่คนฟังรับได้หรือรับไม่ได้ แล้วแต่มึง รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกับกู ใครอยากจะด่ากูด่าไปเถอะกูไม่สนใจ เพราะสิ่งที่กูพูดไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ปัญหาคือมึงรับไม่ได้เองรับไม่ได้ ก็ตายซะ แค่นั้นแหละ อย่าคิดว่ากูจะแคร์นะ มึงไม่ได้หาเลี้ยงกู ไหนบอกไม่พูดการเมืองกูก็ไม่ได้พูดการเมืองดิกูพูดตอนไหน กูพูดกี่โมงกูแสดงความเห็นของการเมืองอะไรกูแสดงสันดานคน กูไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเลยรัฐบาลดีไม่ดีกูไม่ได้พูดเลยว่ารัฐบาลดีหรือไม่ดี กูพูดถึงสันดานคน ว่าสันดานคนคนหนึ่งเป็นยังไงแต่ปัญหามึงอะโง่ฟังไม่รู้เรื่องคิดว่ากูพูดเรื่องการเมืองทั้งที่กูพูดเรื่องสันดานของคน ถ้ากูพูดเรื่องการเมืองกูต้องวิพากษ์วิจารณ์ระบบของการเมือง ดีไม่ดียังไงรัฐบาลบริหารผิดพลาดยังไงแต่กูไม่ได้พูดถึงรัฐบาลเลยและกูไม่ได้ตำหนิรัฐบาลด้วยแต่กูตำหนิตัวบุคคล กูตำหนิต่อสันดานที่ไม่ควรแก่การมี เพราะฉะนั้นกูจึงไม่เข้าข้างใครกูไม่เข้าข้างพรรคไหนทั้งนั้นถูกว่าถูกผิดว่าผิดกูพูดโดยสันดานและความเป็นจริงของสังคมรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง กูไม่สนใจหรอกจะทัวร์ลงกูก็ลงไปสิ มันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตกูนี่ กูเข้าใจหมดบริบทของสังคมบริบทของธรรม คนเรามันจะมีความลำเอียงเพราะรักทั้งนั้น ก็กูบอกแล้วต่อให้มีคนชอบกูถ้ากูว่าใคร แล้วมันไปเข้าเส้นมันมันก็จะเกลียดกู แล้วแต่มึงเถอะอยากจะไปคิดเห็นอะไรก็คิดไปแต่กูไม่สนใจ คนปฏิบัติ ธรรม ถูกว่าถูกผิดว่าผิด ไม่ใช่เอ็นเอียงไปเรื่อย มึงจะไม่ให้กูพูดได้ไงก็ในเมื่อมันผิด พูดอะไรผิด มึงไม่พอใจเอง ดีดดิ้นเอง จะมานั่งบังคับ ให้กูพูดตามความพอใจมึง ที่มึงยังทำตามความพอใจที่กูพูดไม่ได้เลยแล้วมึงจะมาให้กูพูดตามความพอใจมึงได้ยังไง กูพูดเข้าข้างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็มาด่ากู กูพูดเข้าข้างอีกฝ่ายมึงเดี๋ยวมึงก็มาด่ากู กูไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นอ่ะ ใช่วันนี้ไปมทส บรรยายตอน5 โมงเย็นแต่ตอนนี้อาจารย์ไปธุระก่อนจะไปกราบหลวงพ่อกันหา ที่เขาใหญ่ก่อนว่าป่าสัตวีธรรมาราม สีกาที่นอนกับพระผิดศีลข้อ3เองเหรอครับทำไมน้อยจัง ผิดศีลข้อ3ทำไมมึงถือว่าน้อย ทำมากทำบ่อยทำจนเกิดความเคยชินนรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยเป็นที่ไปนะอย่าลืมหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมบล็อกแล้วยังพิมพ์มาได้อยู่อะงงอะ อ๋ออาจจะบล็อกซ้อนกันเนาะอาจจะมีคนบล็อกไปแล้ว จังหวะโบบะจังหวะเดียวกัน เอ็นดูเพื่อนอาจารย์หาช่องทางส่วนตัวคุยกับอาจารย์ไม่ได้ ต้องมาแสดงสันดานตนเองในที่สาธารณะ ใครเพื่อนกู และเพื่อนกูคือใคร เพื่อนกูจริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนกูต้องติดต่อกูส่วนตัวได้นะถ้าไม่ใช่ ใช่ย่ามมาวันศุกร์ คิดว่าน่าจะขายได้เลยวันศุกร์ตอนเย็น ย่ามวันศุกร์เนี่ยเขาจะมาส่งย่ามเนี่ยตอนเที่ยง แล้วก็นับสต็อกอะไรกันเสร็จก็ลงตะกร้า แต่มันจะแบ่งเป็น2ช่องนะ อันนึงเนี่ยจะขายในตะกร้าอันนึงจะขายที่บ้านฟ้า น่าจะแบ่งไปให้บ้านฟ้าครึ่งหนึ่งมั้งแล้วก็ตะกร้าครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่ายังไง ย่ามมีหลายสี น้ำเงิน ชมพู ขาว